ช่วงนี้ค่ะ
อื
ล้วงลับดารา
ม วันนี้มากัน สาม คนเลยนะครับ นักแสดงจากเรื่อง Lady Boyfriend เพื่อนกันมันดีเป็นน้องนนท์น้องแน็กแล้วก็น้องหวาย
นี่ อ้าวใครจะล้วงใครหรือเขาจะมาร่วมหัวจมท้ายกันล้วงใครสักคนเอ้ยอยากรู้แล้วคุณผู้ชม
อืม หรือว่าจะล้วงกันเป็นวงกลม
ล้วงอะไร
ฮะก็ล้วงคนหนึ่งต่อคนหนึ่งคนหนึ่งต่อคนเป็นวงกลมไง
ไม่เป็นอะ
อ๋อเหรอเอาไปไปดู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 ล้วงลับดาราครับ
อะไร ไม่เอา อะไรล้วงเป็นวงกลม
ล้วงลับดาราของเราในวันนี้ยังคงมาป่วนปั่นกันที่กองละคร Lady Boy Friends The Series รอบนี้เราจะให้แก๊งรักสามเศร้านนท์วายและน้องแน็กได้เมาส์กันเอง จะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ
ก็นนท์ครับ
ครับ
คือผมเนี่ยเวลาผมอยู่เฉยๆหรือว่าผมมือผมอะไรอย่างเงี้ยชอบมาแกล้งผมมาจับนู่นจับนี่มาตีอย่างงี้เป้าผมผมก็จุกเลยตีอย่างงี้ตีอย่างงี้ชอบมาแกล้งชอบมาตีมาทุบอะไรเงี้ยครับ
อ่า ตีตีอะไรนะครับ ตีอะไรนะครับ
ตีเนี่ยฮะตี
อ๋ออ๋อ
อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเออก็ตีใช่
ทักทายเป็นการทักทายน้องชายมาก
แล้วก็ทุบหลังเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ย แล้วก็มาทุบหลังผมแล้วมันเจ็บอ่ะพี่เข้าใจ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ไหมเออแบบ
อะไรเหรอ หมันไส้
หมั่นไส้หมั่นหมั่นไส้ตัวเขาหรือหมั่นไส้น้องชาย
หมันไส้ทั้งตัวเลย เป็นคนที่แก่สุดในกองแต่ว่า
อ๋อ แกสุดอาวุโสสุด
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร เป็นคนที่มีอายุมากแต่ แกล้งน่าแกล้งมาก
ครับ
อ่ะ เผาแน็กครับ
ครับ แน็กมีเรื่องอะไรเผาครับ เห็นแน็กอย่างนี้
เห็นเห็นอย่างนี้นะฮะก็จะเป็นคนที่แบบอดหลับอดนอนนะครับ
<laughs> คือยังไงครับ
ไม่ไม่ไม่ได้นอนมาจากบ้านนะฮะ
ไม่ได้นอนจากบ้าน
ใช่จะมานอนที่กองฮะ
ยังไงครับ เวลาอยู่ในกองคือนอนตลอดเลยหรือว่าไง
นอนนอนนอนตลอด เวลาเวลาจะแต่งหน้าหรือทำผมนะฮะเรียกแต่ละทีต้องต้องมาตามที่รถนะครับ
ครับ
น้องเล็กอยู่ไหนน้องเล็ก
ต้องมาตามที่รถ
เออน้องแน็กอยู่ไหนน้องแน็กเอ้ยเอ้ยแน็กอยู่ในรถแน็กอยู่ในรถต้องต้องต้องมาตาม
อยู่ไหนไม่เจอ
อ่า
ที่กอง
เด็กวัยกำลังเจริญเติบโตไงเลยกลัวสูง่ไม่ทันกลัวเจ็บใช่
อาช่วงกำลังโตช่วงกำลังโต
อ่า
อ่ะ มาถึงเราแล้ว ให้แก้แค้นคืน อยากแก้แค้นใคร
โอเค พี่หวาย
ครับ
พี่หวายนี่ง่ายมากเลยครับ
ครับผม
คือคือมีเรื่องให้เผาเยอะ แต่ว่าเรื่องนี้คือแบบอยากให้ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ
ครับ ยังไงครับ
ว่าถ้าปกติเสียงเสียงคนเราพูดอ่าสมมติผมสวัสดีครับอ่า
อ่า ครับ
สวัสดีครับอ่าพี่หมูหยองพูดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ อ่า
สวัสดีครับ
อ่า
อ่า อ่า
ผมผม
อ่ะ
อ่า
เองผมเองผมเองผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ่าอ่าต้อง
เองผมเอง
หวายพี่หวายต้อง
insert insert
cover cover หนึ่งสองสาม
ผมเอง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เหมือนครับสังเกตดูไปดูต้นฉบับต้นฉบับพี่หวายเร็ว
อ่ะสวสวัสดีครับ
อ่าอ่า
สวัสดีครับ
อ่
ไม
เห็นไหมก็ไม่เป็
่บ้า
าก็
นเลย
บ้าบ้าปกติไม่ใช่แบบนี้
ปกติก็ปกติอ่า
แอปแอปพี่แอปแอปแอป
เฮ้ยปกติไม่ใช่แบบนี้
ยังไงปกติ
ปกติก็ไม่ใช่แบบนี้ครับไอ้นนท์ไอ้นนท์เข้าฉากเนี่ย <laughs>
อ่า อ่า <laughs> แก๊งนี้แต่ละคนเนี่ยไม่มีใครยอมใครกันเลยนะครับ ผัดกันเผากันคนละเรื่องสองเรื่องเอาแบบหอมปากหอมคอกันไป ส่วนตอนนี้เวลาหมดอีกแล้วล่ะครับ ครั้งต่อไปใครจะมาเผาให้ฟังกันอีก ห้ามพลาดนะครับ ในช่วงล้วงลับดารา
นั่นไงเห็นไหม
อืม
ล้วงกันจะเป็นวงกลมเลย
<laughs>